นะครับ <coughs> เช้าวัน เอ่อวันที่สิบเก้านะครับเดือนสิบเอ็ดปีสองสี่แป๊บเดียวครึ่งเดือนแล้วเนาะ เร็วมากเลยนะฮะเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ย เราต้องเข้าใจนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเรา <coughs> เราเป็นนักเทรดนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เนาะอยากเทรดได้ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะฮะจริงๆมันก็เทรดได้แหละครับในในส่วนของตัว คริปโตเนาะ <coughs> เป็นหวัดนะฮะต้องขออนุญาตนะฮะ มีเสียงแทรกนิดหนึ่งนะครับ เรามาดูนะครับเมื่อวานนะครับผมได้ add indicator มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ indicator ตัวนี้นะครับเป็นคล้ายๆการทำงานของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับหรือ Volume นะครับ เขาจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ สองสีนะครับ Volume ของเขาเนี่ย ผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนนะครับแล้วผมจะไม่อธิบายข้างบนว่ามันสอดคล้องกันยังไง นะครับ ทุกครั้งที่เกิดสัญญาณนะครับเขาจะมีตัวเห็นไหมฮะขีดๆแบบนี้ครับว่า คุณควรที่จะเข้าหรือ volume ตรงนั้นมันล้น นั้นมันล้นในกรณีที่ว่า มัน เทขายเยอะแล้วนะ เออมันเข้าซื้อเยอะแล้วนะประมาณนี้ครับเป็นเอ่อ divergence convergence นะครับ แล้วที่สำคัญครับผมมองว่าตัวนี้ถือ ถูกปรับในเรื่องของเกี่ยวกับ ข้อมูลให้ ให้มีคุณภาพมากขึ้นในเรื่องของ indicator เนาะแล้วแต่ว่ามันต้องเข้าใจว่าเราเราจะใช้ลักษณะแบบไหนนะครับเราต้องใช้ให้เป็น นะครับเดี๋ยวผมขอตรงนี้หน่อย เนี่ยเห็นไหมฮะ indicator ตัวนี้นะครับเขาเขาจะบอกในเรื่องของแท่งเทียนเลยว่า แท่ง โซนของเขาเนี่ยเป็นโซนขาขึ้นหรือโซนขาลงนะครับถ้าเป็นขาลงทะลุแบบนี้เขาจะเกิดสัญญาณลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่าตรงเนี้ย คู่ทองใน time frame เอช หนึ่ง ยังมีโอกาสที่จะ ดันราคาขึ้นไปอยู่นะครับยังมีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมมาดูตรงนี้ต่อนะครับว่าเขาจะดันราคาขึ้นไปประมาณไหนนะครับ เห็นไหมฮะว่าสังเกตเนี่ยเวลาเขาดันราคาขึ้นไปเนี่ยอันนี้จะมี indicator อยู่ตัวนึงที่ผมใช้นะครับตัวเนี้ย จะเป็นตัว order block นะฮะจะเป็น order block คือบล็อกของเขาเนี่ยจะเป็นบล็อกที่ราคา จะไป breakout นะครับ แต่ตรงที่ผม มีเมาส์ตรงนี้เป็น volume profile นะครับตัวนี้ volume profile นะครับมาจุกกันอยู่ตรงนี้นะครับ มาจุกอยู่ที่ราคานี้นะนะครับ volume profile สังเกตไหมฮะเขาจะมาจุกตรงราคานี้ ทุกครั้งที่เขาวิ่งขึ้นไปนะครับ เขาจะวิ่งตาม step ที่มี volume cross ขึ้นมาแบบนี้หนึ่ง สอง สามนะครับเมื่อวาน volume ตรงนี้ทะลุตรงนี้ผ่านมาพักอยู่พักหนึ่ง แล้วก็พยายามมาพักอยู่นี้แล้วพยายามดันราคาขึ้นไปนะครับ พยายามที่จะดันราคาขึ้นไปจะมี order block อยู่ตัวหนึ่งก็คือเป็นแนวที่เขาจะมาพักนะครับอยู่แนวนี้ นะครับ อยู่แนวนี้ อยู่แนวนี้นะ นะครับที่เขาจะมาพักนะครับ เนี่ยฮะที่เขาจะมาพักอยู่นะครับ ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่ในอยู่ในตลาดเทรดนะครับกราฟเนี่ยจะไม่มีทางที่จะวิ่งฟืดขึ้นไปเขาจะพักก่อนแล้วก็ดูทิศทาง นะครับดูทิศทาง ดูของราคานะครับดู volume นะครับ ถ้าเรามี indicator ที่ดีนะครับมันจะบอกในทิศทางที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็แม่นด้วยนะครับ แล้วตัวนี้เราสามารถที่เอาตัวนี้ไป cross กับ การเทรดของเรานะครับ ซึ่งผมใช้ตัวนี้แล้วก็มา cross อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยครับเมื่อวานที่ผมคุยไว้เนาะก็ยังติดอยู่นะครับยังติดอยู่นะครับ ยังติดอยู่นะครับไม่ได้บอกว่าได้กำไรนะแต่ได้กำไรไปแล้วเมื่อวานแต่วันนี้ยังไม่ได้กำไรนะครับ ก็ยังโดนลากอยู่ดูที่ว่าเขาจะลงมาไหมแต่ถ้าลักษณะแบบนี้นะฮะ โอกาสถ้าขึ้นยาวๆนี้ผมก็ cut loss เลยครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าเรา เราต้องการที่จะ ตัดขาดทุนในส่วนที่เราพอที่จะรับได้นะครับ คือการตัดขาดทุนให้อยู่ในแผนการเทรดนะครับไม่ใช่ว่าจะได้กำไรอย่างเดียวนะฮะ อันนี้คือสำคัญเลยนะครับโอเคเราเข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้ต่อนะครับ โจทย์ของเขานะฮะ โจทย์ของเขานะนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ตัวนี้คือ volume profile เนาะเดี๋ยวผมจะวัดในเรื่องของ Fibo ทุกท่านเห็นเนาะ มันจะมี Fibo อยู่ตัวนะครับตัว Fibo นะฮะ เนี่ยครับ ทุกครั้งนะฮะเวลาเขา มี ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลา Fibo เนี่ย มันจะทำให้เห็นว่าจุดพักตัวของราคาอยู่ตรงไหน นะครับเวลาเขามาพักหนึ่งละสองละสามพักตามจุดพวกนี้ครับ แล้ว order block ตัวนี้ฮะเวลาเราเราเข้ามาหรือว่าเรา เรา input เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับให้มาดูว่าบล็อกมันอยู่ตรงไหน ที่ราคาควรจะพักตัวนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะออกออเดอร์นะครับสมมุติมันมาตรงนี้เนาะเราสามารถที่จะ ออกออเดอร์ รอที่จะ sell ลงมาแล้วเก็บ รอขึ้นไปใหม่ sell ลงมาเก็บขึ้นไป sell ลงมาเก็บขึ้นไปเพื่อให้มา balance กับ ตัวที่เราติดอยู่นะครับแล้วกรณีที่มันติดนะฮะ เราไปดูว่าวันนี้เราได้กำไรประมาณเเสียงรถขยะไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยต่อ นะครับ เวลาได้กำไรนะครับ ให้ออกออเดอร์บนแล้วตัดท้ายออก ตัดท้ายเพื่อจะลิงก์ขึ้นไปข้างบนว่า กรณีที่เป็นราคานะครับราคาที่เรา เดี๋ยวให้เขาทำงานเสร็จก่อน โอเคครับ โอเค เงียบละ นะฮะก็ก็คืออย่างนี้ครับ เวลาเรา เราเทรดเนาะ เราเหลือออเดอร์อยู่แล้ว ไอติดก็ติดไปฮะ แต่ว่าเราพยายามมาออกออเดอร์ตรงเนี้ย ออกออเดอร์ buy นะครับ เพื่อจะเก็บเข้า balance เก็บเข้า balance แล้วเราไปดูว่าวันนี้เราเทรดได้กำไรเท่าไหร่ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆให้มาตัดตัวท้าย แล้วเทรดต่อขึ้นไปข้างบน ตัดตัวท้ายเทรดต่อขึ้นไปข้างบนครับ ตัดตัวท้ายเทรดขึ้นไปข้างบนจนไปถึง order block หรือราคาที่เป็นแนวต้านสำคัญจริงๆนะครับ แล้วรอ รอนะครับ รอออกออเดอร์ sell ลงมาอีกรอบหนึ่ง นี่คือเหตุผลของการแก้ไม้นะครับ ถ้าเราไม่รู้จักการเรียนรู้แก้ไม้นะ ผมบอกเลยว่าการเทรดมันจะไม่ success นะฮะ อันไหนควรที่เราจะตัดเราก็ต้องตัดนะครับ เพื่อจะเปลี่ยนหน้าเทรดนะครับ นี่สำคัญตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเราก็จะมาแนะแนวในเรื่องของข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับว่าเวลาเราติดเราแก้ไม้แบบไหนนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องด้วยเพื่อจะมีผลงานดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ได้ได้เรียนรู้ในเรื่องของการเทรดที่ชัดเจน แล้วก็สามารถเรียนรู้และทำตามได้นะครับ โดยไม่มีข้อสงสัยอะไรนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ